อ่ะเป็นไงบ้างกับกิจการสร้างโรงเรียนเพื่อเด็กพิเศษของอีจันกับป้าตือด้วยกัน
อ่าจริงๆจริงๆโครงการนี้เป็นเป็นเฟสที่เขาเรียกว่าเป็นครั้งที่สองแล้วครับผมเพราะว่าจริงๆก่อนหน้าเนี้ป้าตือมาชวนพวกเราก่อนหน้าที่จะมาชวนเนี่ยป้าตือกับพี่จันเพจอีจันเนี่ยเขาได้ไปสร้าง
ที่หัวหิน
โรงเรียนที่หัวหินมาแล้วสำหรับเด็กพิเศษนะครับผมซึ่งพอเราได้รับฟังป้าตือเรียกพวกเราไปคุยชวนพวกเราไปคุยแล้วก็เอ่อเรียกว่าชักชวนมาเป็นช่วยช่วยขยายช่วยกระบอกเป็นกระบอกเสียงให้กับโปรเจกต์ที่สองก็คือเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษที่จะเกิดขึ้นที่เอ่ออำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับผม
ใช่ ใช่ซึ่งตอนแรกอ่ะที่ก่อนจะเกิดโครงการนี้ขึ้นมาคือโบบังเอิญเจอป้าที่ที่ห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งแล้วป้าก็บอกว่าเป็นไงบ้างช่วงนี้ทำบุญด้วยกันไหม
อ่า
ได้สิป้าเราไปสร้างโรงเรียนกันโอเคได้สิคะกลายว่าโอเคเลยเกิดหลังจากนั้นก็เลยให้พี่อเล็กมาด้วยได้ไหมอะไรก็มาทำคู่กัน
อ่าอย่างเมื่อกี้อเล็กบอกว่าได้คุยกับป้าตือแล้วเราได้ชุดข้อมูลยังไงบ้างป้าตือเขาถ่ายทอดมาว่าโรงเรียนต้องการอะไรทำไมถึงต้องสร้าง
คือจริงๆป้าตือตอนเล่าป้าตืออินมากเพราะว่าด้วยความที่อย่างที่ป้าป้าป้าบอกว่าตัวพี่สาวของป้าเป็นออทิสติกแล้วคือเขาก็อยากจะให้น้องๆที่อาจจะขาดโอกาสอะไม่มีโอกาสเนี่ยได้ได้รับการดูแลที่ดีได้รับการเอ่อ
พี่สาว ดูแล
train การการฝึกฝนเพื่อให้น้องๆเนี่ยออกไปใช้ชีวิตร่วมกับคนทั่วไปได้
ใช่ได้รับความรักที่ดีที่ถูกต้องจริง
อืม ใช่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นโรงเรียนที่จะเกิดขึ้นนี้ก็จะเป็นโรงเรียนที่จะสอนทั้งตัวเด็กๆเองที่อาจจะมีความอาจจะมีความบกพร่องทางด้านร่างกายนะผมให้สามารถออกไปใช้ชีวิตกับคนทั่วไปได้หรือว่าน้องๆอย่างเขาบอกว่าอย่างที่ทองผาภูมิเนี่ยจะมีน้องๆที่เรียกว่าอาการแบบไม่ได้เป็นแค่ภายในอะแต่ว่าแบบภายนอก
อืม
ๆภายนอกด้วย
อวัยวะต่างๆอาจจะแบบหนักมากอาจจะต้องแบบ
ก็คือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ใช่ก็
ไม่ครบสามสิบสองส่วน
ต้องมีผู้ปกครองประกบใช่ค่ะ
ใช่นอกนอกเหนือจากที่จะสอนเด็กๆแล้วก็จะได้สอนให้กับผู้ปกครอง
อืม
อืม
ได้ได้แบบได้เรียนรู้วิธีการดูแลเด็กๆเพื่อเอากลับไปใช้จริงที่บ้านตัวเองหรือในสังคมในของตัวเอง
ดูแลน้อง
แสดงว่านอกจากโรงเรียนแล้วก็ยังมีต้องมีอุปกรณ์ที่จะต้องสนับสนุนกับน้องๆด้วย
ได้เพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นพวกเอ่อเล็กมองว่าพวกค่าใช้จ่ายพวกพวกงบการสร้างการลงทุนต่างๆมันจะไม่ใช่สร้างโรงเรียนให้เด็กทั่วไป
ๆใช่
ปกติ
ปกติอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะพวกเราก็ดีใจที่ได้มาเป็นกระบอกเสียงแล้วก็แล้วก็ได้แบบมาร่วมบุญครั้งนี้
ใช่ค่ะ
อืมอย่างโบรู้สึกไงเขาชวนเรามาทำบุญใหญ่
หนูว่ายินดีอยู่แล้วเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วด้วยแล้วพอได้มีโอกาสมาแบบช่วยคนด้วยอย่างเงี้ยค่ะช่วยน้องๆด้วยอย่างเงี้ยเพราะปกติเราก็แค่แบบทำบุญเข้าวัดช่วยพระช่วยคนที่แบบอ่ะพระสงฆ์ที่ป่วยอยู่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรเงี้ยสักส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้แบบว่าช่วยคนที่แบบว่าเขาต้องการจริงๆน้องๆจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ได้มาร่วมทำบุญกับทุกๆคนด้วยค่ะ
อืมอย่างเดียววันนี้พี่เกตมาด้วยเป็นเกตพิเศษรับเชิญ
ใช่พี่เกดมาด้วยใน
ใช่ใช่
part ของการเตะบอล
คือคือจริงๆเราก็คุยกับป้าตือและพี่พี่จันเนี่ยว่าเราก็อยากจะหาทางหาหาหลายๆแนวทางในการระดมทุนมาเพื่อสร้างโรงเรียนใช่ไหมฮะอ่ะก็เกิดจากเริ่มแรกก็ทำเสื้อทำนู่นให้โบออกแบบนู่นนี่ขายเพื่อระดมทุนมาแล้วผมก็คิดเอ้ย เตะบอลไหม
อืมเออ
เนี่ยเดี๋ยวไปชวนเพื่อนๆดาราคนอื่นนักแสดงคนอื่นมาเตะบอลกันตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยจะเป็นบอลการกุศลมีแบบมีแต่อ่ะพวกแก๊งเราอะไรอย่างงี้ ป้าตือบอกเตะกับแก๊งที่หวีสิ
อ่ะ
อะไรอย่างงี้ก็เลยก็เลยเอ้ยเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากก็เลยได้อันนี้ขึ้นมาครับผม
สองจักรวาล
อ่า
ใช่สองจักรวาล multiverse รวมกัน
ก็คือก็คือจะเอ็กกัน
ใช่ก็คือเดี๋ยวจะเป็นทีมทีมทีมพูดง่ายๆก็คือเป็นทีมพระเอกกับทีมพี่
อ่า
พี่หวี
หวี
เออ
เลยอืม
โบทำ
แก๊งคนดีใช่ไหมมันคือแก๊งคนดีกับแก๊งฮิวหวีถูกไหม
คือมันไม่ได้แก๊งที่เราจะชวนแบบ เอ่อพวกเหล่านักแสดงที่เขาเตะบอลกันเป็นประจำอยู่แล้วแก๊งที่เกตมีเยอะอะไรอย่าง
อ่า
จะเป็นแก๊งเตะบอลการกุศลด้วยค่ะเป็นแก๊ง
เงี้ย ใช่ใช่ซึ่งตอนนี้ตอนนี้เอ่อรายชื่อคร่าวๆที่แบบเขาบอกว่าสนใจอยากจะมาแบบมีพี่บอยปกรณ์แน่ๆมีน้องกลัฟแน่ๆ
อ่า
อืมก็คือของเราจะไปแนวแบบออกแรงโบก็เป็นออกความคิดเรื่อง
ออกความคิด
ออกความอ่าใช่
เสื้อ
เสื้อว่า
ออกแบบส่วนใหญ่ entertain เพราะจริงๆโมก็อยู่ในเอ่อฝั่งหัวหน้าทีมฮิวหวีด้วยเป็น
entertain ด้วย entertain ด้วย
อ้าว
พี่เต๋อ
ทำไมเราไม่อยู่ฝั่งพระเอกอ่ะ
อ้าวเขาบอกว่ารางวัลใหญ่จะได้จับอะไรคะ
จะได้ดอกได้ดอก
จะได้ดอกไข่คนว่า
เออ
อ้าวเหรอ
ป้าตือบอกอันนี้ป้าตือพูดนะ
เขาบอกดอกไข่ซึ่งเป็นไข่ที่ต้มมาแล้วจากออนเซ็น
อ่า
ใช่ไม่ใช่ไข่พระเอกอย่างที่ทุกคนคิด ค่ะ
ยังไม่มีใครคิดเลยโบ
เราต้องรีบ
ยังไม่มีใครคิด
ป้าตือป้าตือบอก
พวกพี่อาจจะยังแต่คอมเมนต์พิมพ์แล้ว
อ๋อดอกไข่อย่างเดียว
คอมเมนต์พิมพ์แล้ว
เราก็เลยจะต้องชนะ
ต้องรีบชนะเลยเพราะว่าจะได้ไข่ออนเซ็น
เรามั่นใจ
มันมีการซ้อมมั้ยมันมีการซ้อมดอกก่อนไหม
ไม่ค่ะเราไปเจอกันหน้างานเลย
สดๆเลยเหรอ
สดสดร้อนร้อนอุ่นๆ
อืม โอ้
ใช่
ต่อเลยใช่ไหมเรากังวลไหม
เป็นการกุศลที่ดี
ไข่ออนเซ็น
กังวลไหม
ไม่ใช่ไงตลกตลกดี
ไข่ออนเซ็น
เออเรากังวลไหมอะไรถ้ามันแพ้ขึ้นมามันจะลำบากเราทั้งทีมไหมหรือว่ายังไง
พี่ก็ต้องมอบไข่ให้น้องๆ
อ่า
ไข่ออนเซนที่ต้องมอบให้
ไข่ออนเซน
ใช
น้องๆ
ใช่ใช่ไข่
่
เออ
ไข่ออนเซ็นเนี่ยไข่แดงมันจะหนืดๆเอออร่อย
เออ อ่าเราไม่กังวลเรื่องไข่อะไรใช่ไหมเออ
ไม่กังวลอะไรเนี่ย
เอาไม่
เออ
ถามข้างๆไม่ได้มาถามฉัน เราเราจะได้เห็นโปรเจกต์นี้เมื่อไหร่ เอ๊ะ
เออเท่าที่คุยกันมาคร่าวๆครับผมด้วยความที่ด้วยความที่โบไปเรียนที่อังกฤษด้วยแล้วก็ด้วยความที่คิว
แต่ละคน
คิวนักแสดงนักแสดงเราก็จะจองล่วงหน้าไปหน่อยก็น่าน่าจะเกิดขึ้นประมาณปลายปีอาจจะ เป็นต้นปีอาจช่วงนะช่วงปลายปีต้นปีนี้ครับ
อ่า
ซึ่งแฟนๆจะทำบุญด้วยได้ยังไง
ผม ซึ่งซึ่งก็เดี๋ยวจะประกาศรายละเอียดในอนาคตต่อไปซึ่งมันก็จะเป็นเราจะเราจะเอ่อ เรียกว่าเปิดปิดสนามปิดสนามบอลแต่เป็นสนามบอลเล็กนะฮะแล้วก็จะแบบมี
อาจจะมีขายบ้าน
ปิดลักษณะ
มีเปิดที่นั่ง
แบ่งทีมกันใด
แบ่งที่นั่งมีจัดโซนที่นั่งอะไรเงี้ยครับก็เป็นเปิดขายบัตรแล้วก็รายได้หมดก็การกุศลหมด
อืมไม่กังวลอะไรใช่ไหมถ้าต้องแตะกับถ้าต้องเตะกับแก๊งที่หวี
บางคนอาจแก๊งในแก๊งนั้นบางคนอาจจะแข็งแรงกว่าพวกเราอีก
เออ
เอแคร์
เออเห็นเขาบอกให้พี่เอแคร์เป็นโก
ใช่ไหม
เป็นโกเลย
อันตรายมากนะยิ่งยิ่งแบบเออได้ได้ข่าว
ๆหนูว่าเอแคร์ยังไม่แข็งแรงเท่า
อ่ะ
พี่ปิง
ปิงลี่
อ้าว
ปิงลี่
แต่พี่ปิงต้องพี่พี่พี่ปิงพี่ปิงต้องมาว่าเขาให้เตะบอลไม่ได้ให้มาต่อยมวยนะต้องแจ้งเขาให้ทราบก่อนนะ
แล้วห่วงเรื่องอะไร
พี่เขาเตะแรงมากนะ
ได้พี่รับได้
เออ
เออ
อ้าวอาเล็กพูดแล้วนะปิงลี่เตรียมเลย
เตะบอล <laughs> สุดเราเตะบอลหรือต่อยมวยเนี่ย
เออ
เตะบอล
เตะบอลหรือเตะคน
อ่ะถ้า อ่ะถ้าเขาส่งเอแคร์มาเราจะส่งใครไปถ้าเป็นทีมเราที่มองเราว่าเป็นสูสีกัน
อาจจะสู้ได้
ส่งน้องกัฟไปก่อนแล้วกัน
ครับ
ครับเลิศอีกครับเจอเลย
ไปทำอะไรไปสังเวยเหรอ
เอาหรือเปล่า
ไม่เพราะว่า A Care เนี่ย อันนี้ไม่ได้บูลลี่แต่ว่าตัวตัว A Care เนี่ยเป็นทรงเป็นทรงกลม
ไว้ไม่ได้
อ่า
แต่ตัวน้องกัฟเป็นทรงแหลม
อ่า
เจาะส่งไปเจาะ
พุ่งทะลุ
ส่งไปเจาะ
เพิ่งเจาะเสร็จแล้วเจอเอิร์กต่อ
อ่าเจาะทะลุไปอีก
ทะลุเอแคร์เจอเอิร์ก
ทะลุอีกทำอินล่ะคะทะลุอีก
ทะลุอีกคิดว่าคิดว่าน้องจ๊อบน้องกัฟน่าจะทะเลาะทะลุได้
เหรอ
ทะลุได้แบบทุกทุกหน่วย
ถามจริงๆกับรู้ตัวไหมว่าการต้องทำหนักขนาดเนี้ย
ตอนที่เขารับปากบอกเขาหรือเปล่า
เออ
ตอนที่เขารับปากบอกเขา
แต่ว่า คือน้องกัฟเนี่ยเป็นฝั่งโบเป็นคุยเพราะผู้จัดการเดียวกัน
เออ
ใช
อ๋อเป็นเป็นคน่ดีล
เออฝากไปบอกด้วยนะคะ
ใช่หนูว่าน้องน่าจะยังไม่รู้ค่ะเพราะหนูยังไม่ได้แจ้งไป
เออ
ว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง
น่าจะรู้วันนี้แหละใช่
เออ
สู้ๆนะลูก
แต่ก่อนจะเจอมหากรรมมันนะต้องมาเจอนี้ก่อนต้องซื้อเสื้อได้ยังไงถ้าทุกคนจะร่วมทำบุญ
ใช่
เอา
อ่า
ในเพจก็มีเนาะ
ของอาเล็กก่อนเสื้อ
ก็คือรายละเอียดต่างๆนะครับผมทุกอย่างเลยใครอยากจะร่วมสมทบทุนอยากจะร่วมทำบุญกันก็เข้าไปดูในเพจของพี่จันได้
ใช่ค่ะ
เสื้อยืดตัวละ
ก็
สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเสื้อเชิ้ตตัวละ หกร้อยเก้าสิบ บาท
ไม่เสื้อยืดตัวละสามร้อยเจ็ดสิบบาท
สรุปค่ะ
เราไอ้นี่เหรอ
เสื้อเสื้อยืดสามร้อยสามร้อยเก้า
เพื่อ ไม่เผื่อ
สาม
สิบ
มีคนโอนเพิ่มโอนเพิ่มอยากทำบุญเพิ่ม
ร้อยเก้าสิบ เสื้อยืดสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้า
เออ
เสื้อเชิ้ตหกร้อยเก้าสิบและ
สิบ
เออ
หมวก
สี่ร้อยสาม
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะคะไปดูในเว็บอีจันได้
ขอเคลียร์อีกรอบหนึ่งได้ไหม
เออ
เพจเขาจะแจ้งรายละเอียดที่ชัดเจนกว่าพวกเราพูดเยอะ
เออเออ เออ
แต่โดยรวมแล้วคือเสื้อทั้งสองแบบนะคะโบกับพี่เล็กช่วยกระดมความคิดแล้วก็วาดด้วยมือซึ่งอันนี้เป็นลายมือที่โบคิดขึ้นมาเอง
ส่วนลายเสื้อก็เป็นโบวาดเองเลย
ทำขึ้นมาเอง ใช่ซึ่งหมวกอันนี้โบก็ออกแบบ ความจริงใช่เหรอเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แต่ว่าก็เป็นคำเป็น
เอาเอาแบบจริงเหรอ
เป็นประมาณนี้แหละ
เป็นดีไซน์
อ่
ค่ะ
ที่พวกเราร่วมกันออกแบบ
า จริงๆเขาตั้งเขาตั้งงบเท่าไหร่อ่ะสร้างโรงเรียนเนี่ย
มีผิดพลาดนิดนึง
ยี่สิบห้า ล้านนะฮะ
ใช่ไหมคะยี่สิบห้ายี่สิบห้าล้าน
งบสร้างโรงเรียนทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้าน ซึ่ง ยี่สิบห้า ล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำแล้ว เพราะว่าทางพี่จันเนี่ยเขาได้รับการ support จากหน่วยงานต่างๆด้วย แต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ที่ดี
ใช่
เพราะว่าหลังจากนี้ครับผมก็ด้วยความที่ น้องๆเหล่าเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจริงๆนะฮะเราไม่ได้มีแค่สองจังหวัดนี้ไงมีอยู่ทั่วประเทศตอนนี้เพิ่งมีแค่สองที่ เราก็อยากเออพี่พี่จันกับป้าตือเขาอยากจะแบบตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ที่สามรอแล้วก็คือที่สมุทรสาครครับผมยังไงก็ติดตามได้
คือเอาง่ายๆใช่เอาง่ายๆว่าโรงเรียนเนี้ยทำขึ้นมาเพื่อให้เอ่อทางผู้ปกครองเนี่ยได้มีการเขาเรียกว่ามีที่พึ่งทางใจมากขึ้นแล้วก็ได้ทำความเข้าใจว่าเอ่อน้องๆเนี่ยที่เป็นลักษณะแบบนี้หรือว่า อะไรยังไงต้องการความช่วยเหลือแบบไหนคือทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะบรีฟมาให้หมดเลยสอนทั้งตัวน้องเองแล้วก็ตัวผู้ปกครองเองด้วยแล้วก็คือเขาเรียกว่าผู้ปกครองหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเขินเนาะเวลาแบบมีน้องไม่สบายมีน้องอาการเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าทางโรงเรียนเราเนี่ยยินดีต้อนรับหมดเลยไม่มีข้อจำกัดด้วยว่าต้องแบบนี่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 อายุเท่านี้นี่เท่านั้นแต่คือพร้อมจะดูแลจริงๆค่ะมันก็เลยใช้งบค่อนข้างเยอะเพราะว่าการดูแลมันจะต้องพิเศษกว่าเด็กทั่วไป
อืมอ่ะรีวิวการร้องเพลงเมื่อกี้สามเพลงรวด
เขาน่าจะเหนื่อยนะคะ
ก็ ก็คือเพลงคู่หมดเลยใช่ไหมไม่ได้มีเพลงคนละเพลง
ไม่คือจริงๆเตรียมคุยกันมาว่าเพลงแรกโบร้องเพลงที่สองอเล็กร้องแล้วก็เพลงที่สามร้องคู่กันแต่จุดที่กอจิก็คือ
อ๋อกูไม่ร้อง เออ
ให้สองคนเลยก็อ่าก็ได้
ไอ้หรอก เออ
ใช่
มันมันเป็นงานที่ไม่มีเอ่อสคริปต์หรือ sequence ใดๆอยู่แล้วครับผม
เออ
ด้วยความเป็นงานกุศลงานงานแบบงานดีๆที่เราสร้างขึ้นมาจัดขึ้นมาก็
เออคุณโบเป็นไงบ้างให้กำลังใจคุณแฟนเรายังไงบ้างเห็นลุ้นทุก
ทุกพยางค์
คีย์โน้ตเลย เห็นลุ้นทุกไอ้นี่
รู้ทุกพยางค์เลยอะ
ทุก
ไม่เขาเก่งอยู่แล้ว
อ้า
มีภาพขึ้นไหมโบแบบโบโบถือไมค์ไหม
มี
ไม่มีโบอ่ะมองเพราะว่าโบอ่ะไม่รู้เนื้อเพลง
เออ
อ่า
เพลงโต๊ะริมกับเอ่อหยุดอ่ะโบจะไม่ได้แบบแม่นเนื้อเท่าพี่เล็กอะไรเงี้ย
อ่าเราก็เลยแปลงเลยเป็นโต๊ะจีน
เราใช่ก็เลยเป็นเธอมากินทอดปลากายกินผัดหอยลายเป็ดปักกิ่งแค่นั้นให้คุณผู้ชมได้งงกันนิดนึงให้เผื่อแบบเผื่อหลุดโฟกัสจะได้กลับมาโฟกัสใหม่เป็นเทคนิค
เออ อืม เออ
อ๋อไม่เทคนิคของนักร้องเราเพิ่งเรียนรู้เนี่ย
แต่คุณเล็กเขินอะไรขนาดนั้นนะคะ
ก็ไม่เคยไม่เคยร้องเพลงด้วยกันบนเวท
ใชี
ในหรือ่ในงานอะไรเงี้ยฮะก็ก็ประกอบกับคนเยอะดูเยอะด้วยก็เลยตื่นเต้นนิดนึง
มือเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะพี่เล็กอ่ะ
เอาเหรอโอ้ไม่ได้จับไงไม่รู้
เนี่ย
เออ
เอออย่างเพลงแรกแฟนผมน่ารักอเล็กได้ฟังแล้วได้ดูต้นฉบับร้องแล้วเขาสื่อสารถึงเรามันรู้สึกยังไง
เอาจริงเพลงแรกเขินเขินจริงนะ
เขินเพลงหรือว่าเขินคนร้อง
ไม่พูดเล่นนะ
อ่ะแล้ว
เขินโบ
แล้วคิดว่าหนูไม่เขินเหรอ
สนใจกูบ้าง
แป๊บนึงเห็นผู้ชายปะ
เออ
เคยเห็นผู้ชายปะเคยเห็นผู้ชายปะโอเค
เออ อันนี้คืออเล็กได้ได้ฟังชัดๆเลยใช่ไหมเวลาร้องเพลงเนี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าแต่งให้เราเลยเพลงเนี้ย
ใช่
ก็ขอบคุณค่ะ
เอออุ๊ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ้าเอ้ย
เปลี่ยนคำถามครับ
เออ
เอาไปอีกเอาไปอีก
เออ
เออ
เอาดิเอาเลย
เพราะว่าสามเพลงนี้มันดูแบบ
มันดูเพลงงานแต่งหมดเลยนะ
จริงเหรอ
ไอ้แฟนผมน่ารักอะไรโต๊ะจีนไงเออแล้วก็เพลงหยุดก็ใช่เลย
นี่คือเปลี่ยนธีมได้เลยนะ
อ่าแต่จริงน่าจะหวานกว่านี้อีก
อ่า โอ้
อุ้ยชูมือ <laughs> ชูนิ้วแต่เข้าเรื่องนี้เลยใช่ไหมถ้าชูขนาดเนี้ย
เขารอถามกันอยู่แล้วจริงๆแล้ว
อ่ะ
กำลังถามเลยยัง
อ่ะไม่อย่างนั้นถามเลยกันเพราะว่าในวันนี้เจอคู่กันแล้ว
ค่ะ
พี่อยากคุยเรื่องแหวนเนี่ยเคลียร์ๆเออว่าสรุปเป็นยังไงว่าเพราะว่าต่างคนต่าง
คุยคุยอะไรนะ
แบบวงเนี้ยเหรอคะ
ตอบไงเออ
วงนี้ใช่ไหมคะ
เออ
โอ้ท้อละ
พอไหมพอไหม
พี่นักข่าวกูท้อละ
ทำไมทำไมมีอะไร
เอออยากเห็นว่าโบอ้อนอะไรยังไงถ้าแบบว่าแบบให้มันดูแบบว่าแพรวๆที่นิ้วเราถ้าอ้อนเรื่องแหวนน่ะ
หนูไม่เคยขออะไรพี่เล็กเลยนะแบบไม่ค่อยแรกๆจะมีอ้อนอยู่บ้างค่ะแต่พอมันไม่ได้ก็เลยเลิกอ้อน
อ่ะ
พี่แบบพี่หนูอยากได้อันนี้อ๋อไม่ได้โอเคพี่หนูอยากได้อันนั้น โอเคซื้อเองจบแต่ว่าอันเนี้ยที่เขาตั้งใจให้เราก็รู้สึกว่าอุ้ย ทำไมให้แหวนวะ
อ่า
ไหนขอดูหน่อยขอดูชัดๆซิขอดูชัดๆซิเออ
อเล็กอเล็กมี อเล็กมีอะไรจะ แก้ตรงนี้ไหม ที่บอกว่าหนูอยากได้แล้วพี่ไม่ให้สักอย่างอ่ะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับผมคือผมมองว่าก็อยากให้ คือเราเองก็อยากอยากจะให้แบบ ไม่อยากให้ฟุ่มเฟือยใช้คำนี้ดีกว่า ไม่อยากให้ฟุ่มเฟือยคือของที่มันมีค่าของที่มัน
เออ
ของที่เราอยากจะให้จริงๆมันมันจะมีคุณค่าทางใจด้วยไง
เออ
เออถ้าเกิดว่าถ้าอันนี้ไม่ได้พูดตลกแต่ว่าคือถ้าเกิดว่า
ก็ดูจริงจังอยู่ไม่ได้ตลกเลย
เออถ้าเกิดถ้าเกิดแต่งไปแล้วอยากได้อะไรก็บอก
เออ record ไว้เลย
เราเป็นนางเอก
record เออ record ไว้เลย record ไว้เลย
เออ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 อ่ะเป็นไงบ้างกับเหตุผลของพี่เล็กเขา
ก็แซวก็รู้แหละหนูว่าคือความผู้หญิงมันจะมี moment ที่แบบว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นแต่รู้แหละว่าแบบมันตังเขาอะเราก็เอาตังตัวเองก็ได้นี่แต่มันมี
อ่า เออ
feel แบบว่าคนเป็นแฟนอยากอ้อนเอาของ
เออ เออเรารู้สึกไงกับประโยคสุดท้ายเมื่อกี้ถ้าแต่งแล้วอยากได้อะไรพี่จัดให้
เออ หนูเกิดวันอังคารหนูเป็นคนจำฝังใจ
โอ้
อะไรที่พูดไว้หนูจำได้ละเอียดมากๆแต่ถ้าทำไม่ได้หนูจะแค้น
อเล็กอเล็กเวลาเขาพูดมาอย่างเงี้ยเรารู้ไหมว่าอันไหนมันจริงอันไหนมันเราเล่นหรืออันไหนมันแค่ออกสื่อ
แรกๆไม่รู้ แรกๆเครียดเลยแต่หลังๆก็เริ่มรู้แล้วก็ก็รู้แล้วพอรู้บ้างครับรู้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่า
ว่าไหนว่าไหนคือสิ่งที่พูดเล่นอันไหนคือสิ่งที่พูดจริงและอันไหนคือเป็นสิ่งที่พูดเพื่อบอกใบ้ว่าอยากได้เออ
อ่า สื่อ อ่า
ซึ่งอันเมื่อกี้ซึ่งอันเมื่อกี้คือ
ซื้อให้สิอะไรอย่างงี้ บอกใบ้ว่าอยากได้
จริงเหรอ
ไม่หรอพูดจริงๆ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่รักกันจะแย่
เออ
อ่าชีวิตคู่ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไป
เขินไหมเวลาคนแซวคู่เราอ่ะ
หนูอะเหรอ
คือถ้าเกิดถ้าเกิดแซวข้างนอกไม่เขินแต่แซวกลางวงแบบเนี้ยเขินอยู่
เออ
โบเขินไหม
ตอนนี้หมวกยับไปหมดแล้วเนี่ย
โบเขินไหม
ขยับหมวกเล่นอยู่ข้างล่าง
พี่ว่าหนูเขินปะล่ะ
เออ
หนูก็
แต่โบดูเขินน้อยกว่าพี่อะไร
ใช่เขินน้อยกว่าเพราะว่าเก่งเก่ง
อเล็กเรามีเคยห้ามแฟนเรามาว่า หรือว่าพาไปเช็คไหมหรืออะไรยังไง
เออ
แน่หรอ
เอาจริง คือคือเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยคือแรกๆอะเราก็แบบ อืมเบบีเอ้ยอย่าอะไรเงี้ย
เออ
หลังๆเข้าร่วมไปแล้ว
ใช่เพราะหนูบอกไปแล้วว่าถ้าเราเป็นแฟนกันนะถ้าเราทำอะไรที่ประหลาดขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเงี้ยห้ามห้าม
ห้ามห้าม
ทำค่ะ
ห้ามห้ามอย่าห้ามเพราะ
อย่าห้าม
รวม
ว่าไม่งั้นเราจะรู้สึกแปลกแยก
อ่า
ต้องเข้าร่วมเลย
อ่า
อ่าเออ
เอออย่างเงี้ย
ก็สงสาร
อ่ะ
อันนี้เขาจะไปเรียนแล้ว
เออเป็นไงล่ะ
เออมีการยังไงบ้าง
เห็นว่าเดี๋ยวจะไปอยู่เป็นเพื่อนระยะหนึ่ง
ใช่ครับผมคือ
เอาไปด้วยเหรอ
ไปทีหลังไปทีหลัง
อ๋อตอนแรกโบบอกไปคนเดียวไงใช้ชีวิตสาวโสด
เพื่อระยะหนึ่งเลย
อืม
อุ้ย
เอาหนูสัมภาษณ์แบบนั้นไปด้วยเหรอ
ใช่เขาบอกเขาจะไปคนเดียวไปแบบว่าไปแบบว่าไปแบบพูดคนเดียว
ใช่เป็นบ้า
ใช้ชีวิตสาวโสดเหรอ
หนูพูดว่าใช้ชีวิตสาวโสดเหรอ
ห้าวันไงเสาร์อาทิตย์กลับมาเราบอกกลับมากรุงเทพรับงาน
อ๋อ ว่าแล้วละมั้ง
จำไม่ได้
ก็พูดเหมือนกันพูดไปเรื่องเหมือนกัน
พูดไปเรื่อยค่ะ
เออ
เออ
คน
แล้วก็
เป็นไง
ไทยแปลว่าอะไร
พูดไปเรื่อย
ใช่
ก็ดีแล้วครับผมก็ ให้น้องได้ทำในสิ่งที่ อยากทำอยากเรียนก็ไปเรียนครับผมแต่ว่าก็ มันก็อดเป็นห่วงไม่ได้แหละเพราะว่าเพราะว่าอยู่อยู่อยู่กรุงเทพมีคนคอยดูแลตลอด อืม
แล้วมัน
ต้องโทรโทรหาต้องรับช่วงนี้
แต่เวลาไม่ตรงกันทำไงอ่ะ
อุ้ยเออ
ทำไมอ่ะ
อ่ะเริ่มแล้วเหรอ
เอา
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เริ่มแล้วเหรอ
เห็นไหมว่าความรักมันคือ
ไม่เป็นไร
เริ่มแล้วเหรอ
การ เพลงหยุ่มไม่ใช่เพลงหยุดไปเยอะ
เออ
ทำไมเวลาไม่ตรงกันนิดเดียวเองที่ดูเป็นไม่เป็นไร
ใช่ไหม ได้
ช้ากว่าหกชั่วโมง
ได้
อังกฤษช้าหกชั่วโมง
ถ้าสมมติว่าพี่โทรมาตอนหนูเรียนหนูบอกว่า wait a minute teacher my boyfriend calling hello babe อย่างเงี้ยได้ปะ
แต่แต่เขาบอกว่าเขาไว้ใจพี่อเล็กบอกว่าพี่ใช่ไหมพี่อเล็กจะอยู่คนเดียวที่กรุงเทพแต่เขาไว้ใจ โอ้บอกไว้ใจพี่อเล็กพี่อเล็กไม่มีการแบบแน่นอน
อืม เรื่องธรรมดา คนสองคนจะคบกันก็ต้องก็ต้องไว้ใจกันไม่ไว้ใจกันคบกันไม่ได้หรอก
อ่าอะไรถ้าเขาไปอยู่คนเดียวที่อังกฤษนะ
ทำไมอ่ะ
หมายถึงว่าเราจะยังไงไงเขาไปใช้ชีวิตสาว
ก็เป็นห่วงเรื่องการใช้ชีวิตอย่างเดียวแต่เรื่องอื่นเราก็ไม่ห่วงหรอกอืมเรื่องสู้คนเรื่องแบบ เรื่อง เรื่องเรื่องแบบ
หรือแบบ
คือหลายๆคนอาจจะแบบเอ้ย ชอบอาจจะคิดว่าอุ้ยห่างกับแฟนนานกลัวแฟนมีกิ๊กหรือแฟนนอกใจอะไรเงี้
อ่า
เออ
ยคือ คือมันเป็นเรื่อง
ไม่ต้องถามมันก็มีถ้ามันจะมีอะเนาะ
ใช่ไหมอยู่ไทยอยู่กรุงเทพก็มีได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าเออ หนูไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ห่วง
แปลว่ามั่นใจว่า อะไรวะอะไรวะ
เล่นเรื่องอะไรกันอยู่ละคร เอาช่องไหนเนี่ย
เออก็เลยก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ครับผม
แปลว่าเราไม่กลัวว่าแบบรักแท้จะแพ้ระยะทางคู่เราไม่ไม่เป็นแน่นอน
ไม่เป็นสองเดือนเองเลยว่า
ไม่เป็นหรอกมั้ง มันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ
เออก็หวังว่ามันจะไม่เป็นหวังว่ามันจะไม่
ไม่รู้ว่าเพราะแบบเออใช่
เออ
เป็น
หวังว่าจะไม่เป็นเพราะว่า
แต่แต่แต่ไปไปอันนี้ก็จะบินไปหาใช่ไหม
ใช่ใช่จริงๆสองเดือนมันแป๊บเดียวเองครับ
ใช่ค่ะ อืม
มันก็ไม่แป๊บนะแต่ว่าแต่ว่า
ไม่ถ้าสมมติว่าสองเดือนเนี่ยถ้าทำงานทุกวันทำนู่นทำนี่แล้วมันยุ่งมากอ่ะหนูว่ามันก็
เออ
เออคือผมโชคดีที่ระหว่างน้องไปผมแบบหนักงานหนักมาก
เร็ว
อ่าต้องมีอ่า
เออเห็นแบบนี้มีงานอยู่เออก็แบบ
งานพี่เล็กหนักพอสมควรเลยค่ะที่เขากำลังถ่ายทำหนักมาก
อ่าใช่
ใช่ครับผมก็ก็เลยก็เลยคิดว่ามันเราก็จะเราก็จะแบบมีได้ถ้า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 เกิดว่าอยู่เหงาเหงานิ่งๆอ่ะมันอาจจะแบบแย่แต่ว่าพอมีงานเข้ามามันก็อาจจะแบบ เออตั้งใจทำงานไปอะไรเงี้ยครับผม
มันมีข้อตกลงกันไหมว่าต้องเวลานี้หรือว่าต้องคุยกันหรือว่าต้อง
ไม่มีไม่มีคือผมผมอาจจะเป็นคนที่คอย จัดแจงหลายๆอย่างให้ให้ให้โบประมาณหนึ่งอยู่แล้วครับแล้วพอไปถึงนู่นอ่ะ เลิกเรียนกี่โมงเริ่มเรียนกี่โมงเข้าเรียนกี่โมงอะไรเงี้ยเราเราจะเป็นคนเผลอๆเราจะรู้เยอะกว่าน้องอีก
เออเป็นคนจัดตารางตารางสอนให้เหรอ
หนูไม่รู้เรื่อง เขาเขาอ่านเข้าใจอ่ะหนูอ่านไม่ออก
อ๋อเราถึงต้องไปเรียน
ตารางตารางสอนมันเป็นภาษาอังกฤษ
เอา
เดี๋ยวไปเรียนก็เข้าใจเอง
ใช่แต่ตอนนี้ไม่เข้าใจเลยอ่านแล้วก็แบบตรงฉันนอนตรงไหนนะที่พักฉันตรงไหน
เข้าใจ เออพวกเรื่องดูแผนที่พวกเรื่องอะไรพวกนี้ผมจะเก่งไงผมก็จะดูคอยดูให้
เอ่อ
ก็คือเรา support
อยู่ไทยก็ support ได้ใช่ครับ
น่าต้องซับเยอะเลยล่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วโบรู้สึกไงหลายคน ชอบมีมเราที่เราบอกว่าที่เราไปเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าเราเป็นคนชอบพูดเขาก็เลยเทิดทูนว่าเหมาะสมแล้วที่ต้องไปเรียนคนก็อยากเอาเราเป็นตัวอย่างจริง
Everybody listen to me เราเป็นคนชอบพูดไงก็คือเหมือนเขาเรียกว่าส่งเสริม ในการทำงานด้วยจะได้ทำงานให้มันคล่องขึ้นทำอะไรก็จะได้โฟลว์ขึ้นเผื่อพี่เล็กต้องการความช่วยเหลือ
แต่ว่า
นะตอนที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเราจะได้ช่วยแต่ว่า
แต่พี่ชอบอย่างหนึ่งมากคือมันชาวเน็ตอ่ะเขาบอกว่า เออโบไปเรียนภาษาอังกฤษ
อืม
ไม่แต่ไปชวนคนที่นู่นพูดภาษาไทยใช่
ๆไปเผยแพร่อ๋อไปเผยแพร่วัฒนธรรมเหรอ
เออ
จริงๆแล้วเป็นทูตค่ะ
กลัวเป็นงาน
อ๋อเป็นทูตอ๋อ
เออ
ไปนู่นไปกลัวไปนู่นมีมออกมาเยอะกว่าอยู่ไทย
โอ้
Hello everybody Hello everything Hello everyone
แสดงว่าพี่เล็กเริ่มเป็นห่วงเพื่อนร่วมคลาสแล้ว
เออเป็นห่วงเพื่อนร่วมคลาสมากเป็นเป็นห่วงครูด้วย ครูที่จะมา teacher เนี่ย
ติดเมาส์ติดเมาส์
เออ
You wanna know แบบเออ
คือเขาเก่งมากคือ
some secret in Thailand แบบ
เขา เขาเก่งมากอย่างหนึ่งเวลาอย่างเช่นเวลาไปไปออกกำลังกายด้วยกันอ่ะ
ยังไง
เวลาพักอ่ะยิ่งพักนานยิ่งไม่ดีถูกไหมมันต้องแบบออกต่อเนื่องเลยฮะนี่ก็เก่งมากในการชวนโค้ชชวนเทรนเนอร์เมาส์เพราะว่าพอเขาเมาส์เขาก็จะแบบเออเนี่ยคุยไปเรื่อยแล้วก็ได้พัก
อ๋อ
แผนสูงมาก
ดึงเวลาเอาดึงเวลาจะได้ไม่ต้องรีบเข้าคลาสต่อ
ดึงเวลาจะได้ไม่ต้องเออจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
โอ้
เราจะรู้ว่าแต่ละคนชอบอะไรอย่างเช่นเทรนเนอร์เราชอบทำหน้า
เอา
เราก็จะถามเขาเลยว่า เออพี่ช่วงนี้ถ้าสมมติผิวเราแพ้ง่ายเราต้องแบบใช้ตัวไหนคะพี่เขาก็แบบนี่นี่นี่หรอแล้วพี่ไปทำที่ไหนมาล่าสุดอะไรเงี้ยแล้วก็
จนผมต้องแบบตะโกนไปโบพักนานแล้วโบพักนานแล้วเงี้ย
เออ
เป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
เก่งมากอันนี้เก่งมากกลัวแบบกลัวแบบมันจะมีที่โบจะไปเรียนจะมีแบบสอนแบบตัวตัวกับครูด้วยแบบติวอะติวตัวตัวกลัวมากกลัว part นี้มากแทนที่จะได้อะไรเยอะขึ้นกลัวไปชวนกลัวไปชวนครูเมาส์
เอาก็เราเน้น speaking อยู่แล้ว
อ๋อ
เออ
ใช่เราก็ต้อง speaker ให้มัน so much too much เลย
อ่าก็คือได้ทุกศัพท์ได้ทั้งขับแสลงศัพท์เฉพาะแล้วก็เออ
yes but cheers thank you cheers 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 ไป
เล็กมีอะไรอยากบอกเพื่อนโบที่นั่นไหมที่ว่าจะต้องมีคลาสเออ
เออมีการฝากฝังเพื่อนแล้วที่นู่นมาว่าแบบ
ไม่มีครับ
หรือเป็นห่วงเพื่อนเรา
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ไม่ได้มีใครแบบคนรู้จักที่โบจะไปเจอแต่ว่าก็ ก็อย่าหลงไปตาม
บอกบอกครูบอก
ไอโบ
โบ
ครูกับเพื่อนในคลาสเขาได้ว่า
ใช่
ฝากไปบอกหน่อยว่า
แฮชแท็กใหม่โบอาจจะเป็นลอนดอนพักก็ได้ ลอนดอนพัก
ดูแลตัวเองและคนรอบข้างดีๆนะครับ
<laughs> ได้ค่ะฝากฝากอเล็กธีรเดชที่เมืองไทยด้วยนะคะ
เออเออ ยังไงคะยังไงคะฝากไว้อะฝากฝากคนไทยดู
ฝากฝากเอาฝากคนไทยให้ดูแลอเล็กสองเดือนด้วย
ฝากคนไทยทุกท่านนะคะประชาชนคนไทยทุกท่านนะคะในช่วงเอ่อเดือนกรกฎาคมสิงหากันยานี้นะคะอเล็กจะอยู่ไทยคนเดียวหากใครต้องการ support หรือว่าดูแลนะคะมาดูแลได้เลยแต่ต้องดูแลในทักษะแบบว่าผู้ใหญ่ดูแลเด็กนะคะไม่ใช่เมียดูแลผัวนะคะ แบบนั้นคุณพี่อาจจะเจออีจันและเจอทนายเจมส์ แต่วันนี้ก็เป็นได้ และหนูคือคนไทยที่พูดไปเรื่อยขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ปิดไลฟ์